สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราจะได้เฝ้าเดี่ยวด้วยกัน เรายังอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ หนึ่ง ถึง สิบเจ็ด ในพระบัญญัติสิบประการ วันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อที่สาม ที่บอกว่าอย่าออกพระนามพระเจ้าอย่างไม่สมควร ในอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ เจ็ด นะคะ ฉบับ สองพันสิบเอ็ด บอกว่าห้ามใช้พระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าไปในทางที่ผิด เพราะผู้ที่ใช้พระนามของพระองค์ไปในทางที่ผิดนั้น พระยาเวห์จะทรงเอาโทษ ในฉบับอมตะธรรมบอกว่า อย่ายกพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้ามาอ้างอย่างไม่สมควร เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษ ผู้ที่อ้างพระนามของพระองค์เช่นนั้น พระนามของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พิเศษนะคะ เพราะว่าแสดงถึงพระลักษณะของพระองค์ นะคะ ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ย พระนามเฉพาะคำว่ายาเวห์เนี่ยมีถึงประมาณ หกพันแปดร้อย ครั้ง ซึ่งนั่นก็แสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าประสงค์จะให้เรารู้จักพระองค์ โดยพระนามนี้อย่างแน่นอน ทีนี้ในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้ใช้คำว่าห้ามใช้ อย่าใช้ หยุดใช้พระเจ้า พระนามของพระเจ้าไปในทางที่ผิด ใช้อย่างไม่เหมาะสม ใช้อย่างไม่สมควร นะคะ ใช้อย่างไม่ให้เกียรติ ไม่ถวายเกียรติหรือเปล่าประโยชน์นั้น ในตอนนี้ทำให้เราได้เห็นถึงการที่ ใช้ ในทางที่ผิดใช้อย่างไม่เหมาะสมอย่างไรบ้างนะคะ บางครั้งมีการใช้แบบสนุกปาก โดย การที่ เราจะต้องไม่เอ่ยพระนามพระเจ้ายกเว้นเป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องเอ่ยพระนามของพระเจ้าอย่างยำเกรงนะคะ ไม่ใช่เป็นการเล่าเรื่องตลกเพื่อสื่อถึงบางสิ่ง แต่ว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสม โดยการเอ่ยพระนามพระเจ้าอย่างพูดเล่น ไม่เป็นสาระ เราก็ยังเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย นี่เป็นสิ่งที่อันตรายนะคะ เพราะเป็นการลบหลู่ เป็นการหมิ่นประมาทพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะลงโทษ ในพระคำเลวีนิติบทที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ได้กล่าวถึงบุคคลหนึ่งที่เขาใช้พระนามของพระเจ้าอย่างไม่สมควร เหยียดหยามพระนามแล้วก็ได้แช่งด่า สุดท้ายเขาถูกประหารโดยการเอาก้อนหินขว้างให้ตาย นะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเอง จะใช้พระนามของพระเจ้าอย่างยำเกรงนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่ง เราไม่ควรจะใช้พระนามของพระเจ้าในการสาบานนะคะ เราคริสเตียนเราเป็นลูกของพระเจ้าผู้ติดตามพระเยซูเนี่ยเราต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือได้ พูดจริงรักษาคำพูด จนคนไว้เนื้อเชื่อใจ เราไม่จำเป็นต้องสาบานโดยการอ้างพระเจ้าหรือว่าขอพระเจ้าลงโทษถ้าเราไม่ทำตามเช่นนั้น เพื่อให้คำพูดของตัวเองมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบเจ็ดบอกว่าจริงก็จงว่าจริงไม่ก็ว่าไม่คำพูดที่เกินกว่านี้มาจากความชั่ว หากว่าเราพูดความจริงเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสาบานโดยอ้างพระนามของพระเจ้าเพื่อให้คนมาเชื่อถือเรา สำคัญที่การที่มีชีวิตที่ดีในพระเจ้าและมีการแสดงออก มีการกระทำที่สอดคล้องกับคำพูด นั่นก็เป็นสิ่งที่ดูออกและเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือแล้วนะคะ หรือบางครั้ง เรากล่าวอ้างพระนามของพระเจ้าเพื่อประโยชน์ส่วนตน บางคนเนี่ยอยากให้คนอื่นยอมทำตามความเห็นของตัวเองก็อาจจะใช้คำว่าเออ พระเจ้าบอกเราอย่างนี้ เออพระเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ หรือพระเจ้าบอกให้เราไปทางนี้นะคะบางครั้งไม่รู้ว่ามันเป็นการงานฝ่ายเนื้อหนังหรือแค่ความเห็นส่วนตัวของตัวเองที่อยากให้คนอื่นยอมทำตามตัวเอง หรือว่าเพื่อตัวเองจะเป็นที่ถูกยอมรับ หรือว่าบางครั้งก็ไม่อยากยอมรับความเห็นของคนอื่นอยากจะปฏิเสธ ก็เลยพูดแบบนั้น ซึ่งนี่ก็เป็นการใช้พระนามในทางที่ผิด เพราะว่าทำไปเพื่อให้คนอื่นยอมรับความคิดความต้องการของตัวเอง นะคะหรือบางครั้งที่เราเองก็ใช้พระวจนะของพระเจ้าใช้พระคัมภีร์เนี่ยไม่ตรงตามบริบทที่ ตรงกับพระคัมภีร์เพื่อพยายามสนับสนุนความคิดที่เราอยากให้มันเป็น แล้วก็กำลังใช้พระนามของพระเจ้าอย่างไร้ความหมายนะคะ ซึ่งเรากลับต้องมามองว่าเราจะกล่าวพระนามของพระเจ้า อย่างดีอย่างถูกต้องได้อย่างไรนะคะแน่นอน เราต้องกล่าวพระนามของพระเจ้าในทางการสรรเสริญ นะคะ ในทางการที่ยกย่อง พระนามพระยาเวห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ทรงสัตย์จริงนะพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และถวายเกียรติแด่พระนามของพระเจ้าอย่างสมควร เคารพยำเกรงเทิดทูนบูชาแล้วก็ชื่นชมยินดีแล้วก็มีสันติสุขมีความสุขในพระเจ้า นะคะ ปฏิบัติพระเจ้าด้วยความเคารพด้วยความรัก นะคะเพราะพระเจ้ามีพระประสงค์เช่นนั้นจากประชากรของพระองค์ พระองค์จึงทรง บอกไว้ว่า อย่ามีพระเจ้าอื่นใดและอย่ากราบไหว้รูปเคารพและ อย่ากล่าวพระนามของพระองค์อย่างไม่สมควร นะคะ หากว่าเราปฏิบัติพระเจ้าไม่ถูกต้องไม่ระมัดระวังในการใช้คำ ของเรา นะคะ หรือ การใช้พระคำของพระเจ้าต้องใช้อย่างรอบคอบและถูกต้อง ซึ่งไม่เช่นนั้นก็เท่ากับว่าเราทำให้พระองค์เสื่อมเสีย ขอพระเจ้าเมตตาเรา และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงจังและเราต้องระวัง ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เราเองจะไม่มีความผิดพลาดในเรื่องนี้ ขอพระเจ้าทรงช่วย ขอพระวิญญาณของพระองค์ทรงแนะนำแล้วก็ให้คำชี้แจงให้ความเข้าใจกับเรา และเรามีชีวิตที่ยำเกรงและถวายเกียรติแด่พระเจ้าอยู่เสมอนะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เป็นพระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่เพียงผู้เดียว เป็นพระเจ้าที่ให้เรารู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวที่ทรงสมควรแก่การสรรเสริญและยกย่อง ข้าแต่พระเจ้า ในวันนี้ทำให้เราได้เข้าใจความจริงว่าเราไม่ควรใช้พระนามของพระองค์ในทางที่ไม่สมควร พระองค์จะลงโทษผู้ที่กระทำเช่นนั้น ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีความเข้าใจและดำเนินในทางที่ถูกต้องนี้ด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์ในพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน